อืม นะ เหี่ยวด้วย ใช่ไหม กินอิ่มเลย มาส่งเมย์ก่อน เข้านอนนะครับ มาส่งเมย์เข้านอน เมย์จ๋า ฝันดีครับ เมย์จ๋า ฝันดีครับ กินให้อิ่มกินให้อร่อยสู้ๆ อืม ฝันดีนะครับทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจ นะครับ